สวัสดีครับพบกับผมช่องอุดรโซล่า168นะครับ วันนี้เรามาเที่ยว วัดยังวะ
วัดปัญญานันทาราม
วัดปัญญานันทารามนะครับ นี่ครับโอ้ หลงทางเยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะมาถึง โอ้โหเจดีย์ นี่เป็นเจดีย์จำลองเหมือนประเทศอินเดียหรือเปล่านี่ มาดูกันเลยนะครับอันนี้คือทางเข้าวัดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ห้ามขายของภายในบริเวณลานจอด โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ที่จอดรถเยอะ นะครับวันนี้เราจะมาชม พุทธมหาเจดีย์นะครับ วัดปัญญานันทารามจังหวัดปทุมธานีนะครับตอนนี้นะครับก็คือ ทางขึ้นเจดีย์นะครับก็จะมี วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ นี่ครับก็จะมีซุ้มอันนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ซุ้ม ถ่ายรูปสวยเลยครับตรงนี้ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับตรงนี้จะเป็นเจดีย์จำลองคล้ายๆ ประเทศอินเดียนะครับ แต่ถูกผิดหรือเปล่าไม่รู้ผมคิดว่านะครับสวยมากเลยนะครับ โดยรอบ เราดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี เป็นเสานะครับแล้วก็มีช้างอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับขึ้นไป ข้างบน ครับ บน นี่ครับ สูงสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ โดยรอบๆนะครับ มันก็จะมีอีกโซนหนึ่งเข้าไปข้างในนู้นนะครับ เป็นโซนปฏิบัติธรรมนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรอบ วัดนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก มีต้นโพนะครับ ต้นโพอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถ นะฮะที่จอดรถตรงนี้ เอาฝั่งนู้นก็จะเป็น บรรยากาศดีมากเลยนะครับบรรยากาศตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อนะครับน่าจะเป็นบ่อน้ำธรรมชาติหรือบ่อเลี้ยงปลาก็ไม่แน่ใจนะครับฝั่งนู้น อยู่รอบๆเจดีย์นะครับ นี่ครับ วันนี้ผมมาคนไม่ค่อยเยอะนะครับแทบจะไม่มีคนเลยนะครับวันนี้ นี่ครับ มีเสามีช้าง <laughs> นี่ครับ พอดีผ่านมาก็เลยแวะถ่ายนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ใครชอบถ่ายรูปก็น่า มาตอนเย็นๆบรรยากาศน่าจะดีนะครับมาถ่ายรูป ตอนเย็นๆนี่เจ้าเลยครับบรรยากาศตรงนี้ มีสระน้ำมีอะไรด้วยครับ นี่ครับ นี่คือรอบๆโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายแผนตรงนี้ มีน้ำแล้วก็มีเจดีย์มันจะสวยมากเลยนะครับ คนไม่ค่อยเยอะครับคนไม่ค่อยเยอะ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ยฮะ พอดีผมแวะมาครับแวะมาทำธุระก็เลยแวะถ่ายไม่ได้ถ่ายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมช่องอุดรโซล่า168ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ด้วยนะครับ สวัสดีครับ